สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้เป็นวันที่ สี่ ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเราจบกันแล้วหรือยังนะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ และหมอตัวจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงาน และความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน ในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ห้าเหรียญความเหน็บหนาวความอ้างว้าง เหมือนกับสิ่งที่ผ่านมาเราทำในสิ่งที่เต็มที่แล้วกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมา ในวันที่เราเลือกที่จะถอยในวันที่เราเลือกที่จะเดินทาง ในวันนี้มีคนที่กำลังเจ็บปวดและกำลังคิดถึงคุณหนักมากนะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอน ที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมาเข้มแข็งในเส้นทางเดินของเรา มีทั้งปัญหา มีทั้งอุปสรรค มีทั้งความไม่เข้าใจ มีทั้งความขัดแย้ง มีทั้งสิ่งต่างๆที่เข้ามารองใจของเรา คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเป็นคนที่เผชิญทุกปัญหาและเผชิญทุกแห่งความเป็นจริง ในตอนนี้ของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในในออฟครับกัลยาณมิตรหรือการกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดี คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่คอยเอาใจใส่คอยดูแล คอย support ในเรื่องจิตใจหรือการแคร์ความรู้สึก ซึ่งกันและกัน ความรักคือการให้ให้และเห็นคนที่รักมีความสุขครอบครองความรู้สึกกันไม่ได้ ในวันที่หมดรัก ในวันที่หมดใจ ในวันที่สุดจะรั้ง ในวันที่สุดจะยื้อ เราก็ต้องเป็นฝ่ายที่เลือกที่จะปล่อยไปในความเจ็บ เราอาจจะเป็นฝ่ายที่เจ็บอยู่ในตอนนี้ เพราะเรายังลืมเขาคนนั้นคนที่อยู่ในความคิดของเราไม่ได้ คนที่อยู่ในความรู้สึกของเราไม่ได้ ทำไมยังถึงยังลืมเขาคนที่อยู่ในใจของเราไม่ได้ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาความรักความผูกพันความห่วงใยความรู้สึกที่เรารักเขามากกว่านะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรักการพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเรื่องบังเอิญ ที่เราได้มาพบเจอกันทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมา ในวันที่พลัดพรากแห่งความรัก มีคนที่กำลังได้รับบทเรียนในแห่งความรักที่เจ็บปวดในตอนนี้ ในวันที่รู้ใจว่าเขารักว่าเขาแคร์คุณมากนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์คำอธิษฐาน คำขอพร มีคนที่กำลังอธิษฐานขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยให้คุณกลับคืนให้คุณหวนกลับหวนคืนหรือเราเป็นฝ่ายที่อธิษฐานให้เขาคนนั้นกำลังตื่นรู้กำลังคิดได้และรู้คุณค่าในความรู้สึกที่เรามอบให้กับเขามีพลังงานไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคงคุณเป็นคนที่เหมือนรักและซื่อสัตย์กับคนที่รักและจริงใจเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ support ในเรื่องการเงินความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่เราทุ่มเทให้กับเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ Nine of Cups เป็นพลังงานไพ่เก้าถ้วย ความไม่เติมเต็มเติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็มหรือมีพลังงานให้ความเจ้าชู้ความหลอกลวงความไม่จริงใจหรือในตอนนี้เขาคนนั้นกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังเจ็บปวดกับคนที่เขาไปคบด้วยไปคุยด้วยในสิ่งที่เขาไปทุ่มเทเท่าไหร่แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่าผลแห่งการกระทำที่เขาเคยทำไว้กับคุณในความไม่ซื่อสัตย์ในความไม่จริงใจไปพบเจอคนที่ไม่ซื่อสัตย์ไม่ได้จริงใจกับเขามีพลังงานไพ่ Queen of Cups ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกขอหัวใจของเราคืนมาหัวใจที่เคยบอบช้ำดวงนั้นเราอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขาเราแคร์ตัวเองมากขึ้นเรารักตัวเองมากขึ้นหัวใจดวงนี้คือความรู้สึกของคุณคือจิตของคุณคือใจของคุณมีอารมณ์และความรู้สึกที่เข้ามากระทบจิตใจของเรามากมายแต่คุณเป็นคนที่เข้มแข็งในความรู้สึกของเราอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่ใน ความเบื่อความไม่ได้ดังใจไม่มีอะไรที่ได้ดังใจกับเราเสมอไปมันมีทั้งความคิดอารมณ์ทัศนคติมุมมองที่แตกต่างกันหรือมีคนที่กำลังเจ็บปวดและกำลังเสียดายในสิ่งที่เขาพลาดโอกาสที่ดีที่สุดที่ได้อยู่กับคุณไป Queen of Swords ราชินีสายลมลมที่พัดผ่านเหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวคุณอาจจะไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วความเด็ดเดี่ยวของคุณในตอนนี้คุณจะถามกับหัวใจว่าคุณจะไปต่อหรือจะรอหรือจะพอแค่นี้ในความรู้สึกของเรามีธงอยู่ในใจอยู่แล้วคุณเป็นคนที่ลืมยากในความรักความสัมพันธ์เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเราอาจเป็นฝ่ายที่ให้ใจและให้ความรู้สึกและความผูกพันที่เรามีต่อเขาในตอนนี้มีคนที่รู้สึกถึงความผูกพันรู้สึกถึงความห่วงใยที่คุณเคยมีให้กับเขามีคนที่อยากกลับไปดูแลคุณมีคนที่อยากกลับไปชดเชยในสิ่งที่ขาดหายไปเขากำลังเหมือนกำลังได้เรียนรู้ในวันที่ห่างไกลหัวใจเขาอยู่ใกล้คุณในวันที่อยู่ใกล้กับไม่เคยเห็นค่าในวันที่อยู่ไกลกลับเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยทิ้งไว้ให้เขาในวันนั้นนะด้วยจิตอธิษฐานด้วยจิตแห่งรักนำพาให้เราได้มาพบเจอกันด้วยแรงอธิษฐานความรักและความผูกพันที่ให้กันไว้นะไม่มีใครที่แก้กรรมให้กับใครได้ต้องแก้ที่พฤติกรรมต้องแก้ที่การกระทำของตัวของเขาเองในตอนนี้เขากำลังรู้ถึงพฤติกรรมและการกระทำกับสิ่งที่ผ่านมาของเขาที่เขากระทำผิดไว้คุณในวันที่เขาคิดได้ในวันที่เขาตื่นรู้เขาขาดเหรียญที่มีค่าและสิ่งที่ดีที่สุดในวันนี้เขาจะไขว่คว้าทุกโอกาสเขาจะไขว่คว้าและเขาจะทำเพื่อคุณในสิ่งที่เขาจะทุ่มเทในเส้นทางเดินเดียวกันความเสมอต้นความเสมอปลาย ความรักคือความรู้สึกที่ออกมาจากก้นบึ้งลึกของหัวใจความคิดตรงกับคำพูดความรู้สึกตรงกับการกระทำในสิ่งที่เขาคิดในสิ่งที่เขาพูดในสิ่งที่เขาหวังในสิ่งที่เขาตั้งใจเขาอยากกลับมาขอคืนดีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันการให้อภัยคือการที่ปลดปล่อยพลังงานไพ่ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความผิดหวังออกไปนะครับขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างมีพลังงานไพ่แปดดาบความอึดอัดความไม่สบายใจการปกปิดการซ่อนเร้นมีคนที่ปกปิดหัวใจแต่ตอนนี้เขาปกปิดหัวใจของเขาไม่ได้ในความรู้สึกที่ผ่านมาเขากำลังสำนึกผิดเขาอยากขอโทษคุณเขาอยากเคลียร์ใจกับคุณมีพลังงานไพ่แปดเหรียญแปดเหรียญนี่คือความทุ่มเทในวันนั้นเขากลับไม่เคยหันกลับมาแคร์ไม่เคยหันกลับมามองไม่เคยหันกลับมาเห็นค่าในสิ่งที่คุณทำเพื่อเขาทิ้งไว้แต่ภาพเก่าๆภาพความทรงจำเดิมๆความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกเดิมๆมีพลังงานไพ่ความทุกข์ความเจ็บปวดเขาไม่อยากจากลาคุณด้วยความเจ็บปวดเขาอยากจากลาคุณด้วยความผูกพันทุกสิ่งทุกอย่างกรรมก็คือการที่กระทำร่วมกันมาในวันที่หมดกรรมหมดการกระทำร่วมกันถึงต้องจากลากันไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Six of Pentacles การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน ความช่วยเหลือการดูแลการเอาใจใส่ความรักคือการเกื้อกูลและการเกื้อหนุนและการดูแลต่างฝ่ายต่าง support ในเรื่องจิตใจในเรื่องความรู้สึกและการแคร์ใจของคนที่รักนะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบนี่คือความใจเด็ดของคุณหรือความเข้มแข็งของคุณในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลัวใจของคุณไม่เปิดรับกลัวใจของคุณไม่เปิดโอกาสให้กับเขาเข้าไปในความรู้สึกของคุณมีพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารการส่งข้อความหรือตอนนี้เขากำลังส่งข้อความอยากเปิดให้คุณเปิดอ่านข้อความของเขาด้วยเขาอยากรู้ใจคุณว่าคุณยังรักว่าคุณยังแคร์ว่าคุณยังพร้อมให้อภัยกับเขาอยู่ไหมมีพลังงานไพ่ Eight of Swords ความจริงความชัดเจนเขายอมรับผิดในทุกเรื่องเขายอมรับผิดในทุกการกระทำเขายอมรับว่าในวันนั้นเขาทำพลาดไปผิดไปพังไปเผลอไปในสิ่งที่ผ่านมาคนที่กลับมาปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ในตัวตนของเขาเขาอยากกลับมาปรับเปลี่ยนเขาอยากกลับมาชัดเจนเขาอยากกลับมาเคลียร์ใจกับคุณมีพลังงานไพ่ Page of Cups คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน เป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่การที่ลืมกับอดีตที่ผ่านไปได้หรือเปล่าในอดีตที่ผ่านไปเขากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ในปัจจุบันเขาจะแก้ไขวันที่เป็นปัจจุบันให้เป็นอนาคตแห่งความทรงจำที่คุณกับเขามีด้วยกัน Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตามห้วงกาลเวลาเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกก็เปลี่ยนได้ใจก็เปลี่ยนได้คำมั่นคำสัญญาก็เปลี่ยนได้มีคนที่อยากวนย้อนมีคนที่อยากเริ่มต้นมีคนที่อยากใช้เวลาร่วมกับคุณวันเวลาที่พบวันเวลาที่เจอวันเวลาที่รวดเร็วอยากทำอะไรอยากเคลียร์อะไรรีบทำในห้วงวันเวลานะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Knight of Pentacles เป็นพลังงานไพ่การวางแผน การที่จะกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ เขากำลังวางแผนการที่จะกลับไปง้อที่จะกลับไปขอคืนดีที่จะกลับไปขอโทษคุณนะคุณคือความรู้สึกของเขาในความรู้สึกทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เขามีอยู่ในตอนนี้ความรู้สึกของเขาเป็นของคุณมีพลังงานไพ่ใน Ten of Pentacles เป็นไพ่ของความเป็นครอบครัวเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินเงินทองสำหรับบางท่านมีลูกด้วยกันแล้วสำหรับบางท่านมีการที่วาดหวังถึงเรื่องอนาคตที่จะเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ในเก้าเหรียญความสดใสความโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณความเป็นอิสระหรือเขากำลังแอบมองคุณอยู่คุณดูดีคุณดูมีเสน่ห์คุณดูมีคุณค่าคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินเยอะหาเงินมากคุณเป็นคนที่อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขาแต่ใจระหว่างคุณกับเขาคุณจะเป็นคนที่ถามหัวใจและความรู้สึกว่าเรายังรักว่าเรายังแคร์ว่าเรายังห่วงใยกันอยู่หรือเปล่ายังพร้อมที่จะก้าวเดินในห้วงวันเวลาเดียวกันอยู่ไหมนะวันเวลาที่เปลี่ยนไปแต่คุณจะอยู่ในวันที่เป็นปัจจุบันของคุณเสมอนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน King of Cup Knight of Cup อัศวินถือถ้วยกัลยาณมิตรมีคนที่เดินตามหาความรู้สึกหัวใจที่ขาดหายความรู้สึกที่ขาดไปคุณคือถ้วยแห่งสายน้ำที่เข้ามาชโลมจิตใจของเขาคุณทำให้ชีวิตของเขาเบิกบานคุณทำให้ชีวิตของเขามีค่าคุณทำให้ความรู้สึกของเขาในตอนนี้อยากอยู่เคียงข้างคุณนะมีพลังงานไพ่การร้อนรนความร้อนใจมีคนที่ร้อนรนมีคนที่ร้อนใจมีคนที่กระวนกระวายใจมีคนที่จะเสียคุณไปไม่ได้ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคนที่มีฟอร์มเยอะคนที่มีฟอร์มมากคนที่มีอีโก้เยอะคนที่มีอีโก้มากตอนนี้ใจของเขากำลังไหวหวั่นและหวั่นไหว ในสิ่งที่เขา รักคุณมากนะมีพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโอกาสและโชคดีในวันนั้นเขาทำให้โชคดีที่สุดต้องหลุดมือออกไปเขาจะไขว่คว้าโอกาสที่ได้อยู่กับคุณก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปก่อนที่คุณจะไม่เปิดโอกาสก่อนที่คุณจะไม่ให้อภัยในสิ่งที่เขากระทำผิดลงไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Eight of Swords Eight of Swords นี่คือการเคลียร์ใจกันการพูดคุยกันและการเคลียร์ใจและพูดถึงความชัดเจนร่วมกันเราไม่อยากเจอพลังงานเก่าๆเราไม่อยากเจอสิ่งเดิมๆคำพูดเก่าๆคำพูดเดิมๆและผิดคำพูดบ่อยๆไม่มีใครที่เชื่อมั่นไม่มีใครที่เชื่อใจไม่มีใครที่ไว้ใจนะครับเป็นพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดีสิ่งที่ดีและสิ่งที่สำคัญมีคนที่กำลัง มองคุณหนักมากหรือเขากำลังมองภาพคุณมองรูปคุณมองรูปคู่ของคุณกับเขาที่เคยถ่ายร่วมกัน Two of Cups ความรักความห่วงใยการมองตาและรู้ใจการที่หัวใจสองดวงเต้นเป็นจังหวะและรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินของความรักมีคนที่อยากโอบกอดแห่งความรักและอยากบอกคำว่าเขารักคุณมากเขาแคร์คุณมากก่อนที่วันเวลาจะเปลี่ยนและวันเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่วันเวลาที่เปลี่ยนไปแต่ใจของเขาจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงจากคุณเขาจะทำเพื่อคุณเขาจะดูแลคุณเขาจะห่วงใยคุณเขาจะชดเชยห้วงวันเวลาที่ขาดหายไปนะครับขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขา ที่เขาอยากสื่อสารไปหาคุณในค่ำคืนนี้เขาอยากสื่อสารอะไรไปหาคุณนะครับ ขอใช้พลังงานไพ่ในข้อความนะครับมีพลังงานไพ่ในเด็กถือดาบในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เอาแต่ใจเป็นฝ่ายที่ไม่เคยยอมลงให้คุณเป็นฝ่ายที่ดื้อเป็นฝ่ายที่รั้นเป็นฝ่ายที่ไม่ยอมคุณในวันนั้นเขาจะยอมพ่ายแพ้คุณในวันนี้เขาจะยอมพ่ายแพ้ทุกๆอย่างเขาจะยอมคุณในสิ่งที่เราพูดกันในสิ่งที่เราคุยกันต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลต่างฝ่ายต่างมีแบบแผนการที่กลับมาปรับความเข้าใจนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Knight of Cup เป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกที่ขาดหายไปคุณคือความรู้สึกที่ขาดหายไปของเขานะมีพลังงานไพ่ The Magician การเริ่มต้นการเรียนรู้ในวันที่เขาไปเรียนรู้ในวันที่ไม่มีคุณแล้วมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างช่างว่างเปล่าเหลือเกินเขาขาดแรงผลักดันเขาขาดเป้าหมายเขาขาดคนที่เคยเดินร่วมเดินในเส้นทางเดินหรือตอนนี้เขาอยากกลับมาปรับเปลี่ยนและแก้ไขในพฤติกรรมในการกระทำหรือการเรียนรู้กันใหม่การเริ่มต้นกันใหม่การเริ่มต้นกันและกันอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่แปดไม้เท้าเป็นพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารการทุ่มเทก็ได้นะมีคนที่อยากกลับไปทุ่มเทมีคนที่อยากกลับไปแก้ไขมีพลังงานไพ่ King of Wands ราชาแห่งไฟคนที่มีความมุมานะคนที่มีความตั้งใจหรือตอนนี้เขากำลังทำในหน้าที่ความทุ่มเทความรับผิดชอบในตัวตนของเขาอยู่มีพลังงานไพ่เจ็ดดาบเจ็ดดาบคือความพูดคำพูดโกหกคำพูดไม่จริงการทำร้ายร่างการให้ร้ายการว่าร้ายการอิจฉาการริษยาการนินทามีคนที่ปกปิดใจของเขาไม่ได้มีคนที่กำลังหวาดระแวงในผลแห่งการกระทำเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลัวใจของคุณไม่ตอบรับกลัวใจของคุณไม่เปิดรับนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Four of Cups เป็นพลังงานไพ่ความเบื่อในตอนที่เขากำลัง เบื่อว่าทำไมวันนั้นเขาถึงทำให้คนที่รักคนที่แคร์คนที่ห่วงใยต้องเจ็บปวดได้ในขณะนั้นมีพลังงานไพ่ในสี่ไม้เท้าเขาอยากกลับมาลงหลักปักฐานเขาอยากกลับมาใช้อนาคตและความหวังและความฝันทั้งสิ่งที่ตั้งใจทั้งความทุ่มเททั้งเป้าหมายเดียวกันมีพลังงานไพ่สามถ้วย Third Party หรือการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สามหรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ตอนที่เขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่เคยสนใจไม่เคยแคร์คุณไม่เคยเห็นค่าในตัวของคุณเองแต่ในวันที่เขาไปพบแล้วและคนคนนั้นทำให้เขาเสียใจทำให้เขาผิดหวังเขากำลังตกผลึกตกตะกอนแห่งความคิดว่าใครคือคนที่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขาในวันที่เขาพลั้งผิดหรือในวันที่เขามีความทุกข์ความเศร้าคุณคือคนที่ให้กำลังใจเขาในวันที่เขาทุกข์ในวันที่เขาเศร้าในวันที่เขาไม่มีใครนะครับเป็นพลังงานไพ่หนึ่งดาบความจริงความชัดเจน The Fool เป็นพลังงานไพ่การหลุดพ้นการเริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอทุกคนผิดได้พังได้พลาดได้เผลอได้แต่การกลับมาอยู่ในที่เดิมและการกลับมาปรับการกลับมาจูนการกลับมาพูดคุยและการกลับมาเคลียร์ใจเป็นพลังงานไพ่ Eight of Wands มีพลังงานไพ่สิบไม้เท้าการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีไพ่ของใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็อยาก ยังผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดคุณออกจากความรู้สึกทำไมเขายังถึงอยากตัดคุณออกจากความรู้สึกเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ทำผิดกับคุณไว้เยอะทำผิดกับคุณไว้มากทำให้คุณเสียใจไว้เยอะทำให้คุณเสียใจไว้มากนะมีไพ่แห่งการวนกลับ และการหวนคืนทุกในเส้นทางเดินเนี่ยไม่มีอะไรที่ได้แน่นอนเสมอไปนะครับมีทั้งอารมณ์และความรู้สึกในเส้นทางเดินที่ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอในการที่เราเปลี่ยนแปลงในตัวของเราเองตลอดเวลามีพลังงานไพ่ใน King of Cup ราชาถือถ้วยเป็นพลังงานพ่อไม้ไม่ไม้หรือเป็นไพ่การตามตื้อตามง้อตามขอคืนดีเป็นพลังงานการที่เขากลับมาแล้วเขาจะแคร์ความคิดแคร์ความรู้สึกแคร์จิตใจของคุณเขาอยากรู้ใจคุณในตอนนี้ว่าใจของคุณยังรักว่าใจของคุณยังแคร์เขาอยู่ไหมมีพลังงานไพ่ Eight of Cups การเริ่มต้นใหม่คุณเหมือนสายน้ำที่มาชโลมชีวิตของเขาให้มีความชีวิตชีวาอยู่ตลอดเวลามีพลังงานไพ่ Death การจบการเลิกราการหย่าร้างมีพบมีเจอมีจากมีรามีทุกข์มีสุขมีเศร้ามีสมหวังมีเสียใจมีพลัดพรากเขาไม่อยากพากรักคุณด้วยความเจ็บปวดเขาอยากพากรักคุณด้วยความผูกพันเขาไม่อยากเห็นภาพของคุณเลือนลางจางหายไปจากชีวิตของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ Devil เป็นพลังงานไพ่ความคลั่งรักเขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนแล้วเพราะในเส้นทางเดินที่เขาไปเรียนรู้มาไม่มีใครที่ผูกพันและไม่มีใครที่ผูกมัดเท่าคุณแล้วในตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกของเขาในจิตที่ผูกพันใจที่ผูกมัดมันเหมือนเชื่อมโยงแห่งความรู้สึกที่ยิ่งพยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ความรู้สึกยิ่ง เป็นห่วงคุณมากยิ่งรักคุณมากนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่คำอธิษฐานขอพรร่วมกันมาหรือเป็นพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณกับเขาได้กลับมาพบเจอได้กลับมาปรับความเข้าใจทุกคนมีกรรมและความสัมพันธ์ร่วมกันมาในเส้นทางเดินนี้เราได้พบเจอกันมาหมดแล้วเราเคยเป็นในทุกสิ่งทุกๆอย่างมาด้วยกันอยู่แล้วความรู้สึกของคุณกับเขายังเป็นความรักและความผูกพันและความผูกพันระหว่างคุณกับเขาเป็นความรู้สึกเดียวกันมีพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นพลังงานไพ่การกินไม่ได้การนอนไม่หลับข่มตาหลับลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีคุณเขาอยากให้เขาลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วพบเจอหน้าคุณเป็นคนแรกให้เป็นความเป็นจริงและในทุกก้าวในทุกเส้นทางเดินที่มีคุณร่วมเดินในเส้นทางเดินเดียวกันนะสิงโตที่เข้มแข็งยอมแพ้ใจของความรักที่คุณมอบให้กับเขามีพลังงานไพ่ The Lovers นะครับเป็นพลังงานไพ่ความผูกพันและความรักและความรักที่ ผูกพันซึ่งกันและกัน The Star ชาวกุมลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธา The High Priestess เขากำลังวาวุ่นเขากำลังกังวลใจมีคนที่วาวุ่นมีคนที่กังวลใจเขาอยากกลับไปเยียวยารักษาหัวใจของคุณให้กลับมาเป็นความรักที่อบอุ่นเป็นความรักที่ดูแลเป็นความรักที่เข้าใจเป็นความรักที่เกื้อกูลเป็นความรักที่เกื้อหนุนเป็นความรักที่ห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับเขาอยากพูดคำว่าเขารักคุณมากและเขาแคร์คุณมากเขาจะทำทุกๆอย่างที่จะพิชิตใจของคุณอีกครั้งหนึ่งนะอ่ะขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะครับว่าไพ่จะสรุปและแนะนำให้กับคุณยังไงนะครับ มีพลังงานไพ่ The Tower นะ The Tower นี้คือพลังงานไพ่คนที่เกิดวันอังคารได้เป็นพลังงานไพ่สิ่งที่แตกหักปังไปทุกสิ่งทุกอย่างมันแตกสลายในความรู้สึกของเราความเชื่อมั่นความไว้ใจความเชื่อใจในสิ่งที่เขากระทำผิดไว้กับเราในสิ่งที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ยังไม่เชื่อมั่นและยังไม่เชื่อใจในการกระทำและในคำพูดในคำจาเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ดูพฤติกรรมและดูการกระทำของเขาไปก่อนมีพลังงานไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญเป็นพลังงานไพ่การที่ความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึกหวาดหวั่นทำให้เขารู้สึกแปลกใจไปแต่ก่อนเราอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยตามเขาก่อนเคยง้อเขาก่อนเคยขอโทษเขาก่อนในสิ่งที่เราขอโทษบางครั้งเราก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่รักเขาเกินไปในวันนั้นในวันนี้เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาอยู่ในที่เดิมของเราบ้างนะมีพลังงานไพ่ The Magician เป็นพลังงานไพ่การการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับความรักคือการอยู่ร่วมกันความรักคือการเรียนรู้กันทุกๆวันความรักคือการดูแลและการเอาใจใส่ซึ่งการ Eight of Wands นะครับเป็นพลังงานไพ่สิบไม้เท้าสิบไม้เท้าคือพลังงานไพ่ความทุ่มเทการแบกภาระความรับผิดชอบคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ทำด้วยหัวใจและความรู้สึกคุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับอะไรแล้วคุณจะไปให้ถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ The Hermit ใน The Hermit นี่คือพลังงานไพ่ความเงียบความเหงาความเศร้าใจมีคนที่กำลังเศร้าใจมีคนที่กำลังคิดถึงคุณในค่ำคืนนี้มีคนที่กำลังฝากความคิดถึงไปหาคุณในค่ำคืนนี้ไม่รู้ว่าคุณจะได้รับรู้ในคำพูดในความรู้สึกที่ออกมาจากจิตใจของเขาหรือเปล่าใจที่ผูกมัดจิตที่ผูกพันมันมีพลังงานไพ่การเชื่อมโยงแห่งความรู้สึกที่ติดต่อกันได้นะมีพลังงานไพ่ในปัญหาเขากำลังเคลียร์ปัญหาในสิ่งที่เขาเอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ทำเองทุกเองเศร้าเองเสียใจเองผิดเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Last Judgment เป็นไพ่ของผลวิบากกรรมที่เคยทำร่วมกันมาเป็นพลังงานไพ่การที่มีกรรมสัมพันธ์และมีพลังงานไพ่การที่ไม่มีใครที่แก้กรรมให้กับใครได้ต้องแก้ที่พฤติกรรมต้องแก้ที่การกระทำมีพลังงานไพ่ Two of Cups ความรักความห่วงใย คุณกับเขาอาจจะเป็นการที่ต้องมาชดใช้ในผลวิบากกรรมร่วมกันหรือการที่เขาต้องไปได้รับกรรมก่อนที่เขาก่อไว้ถึงจะรู้ว่าความรักความห่วงใยและความรู้สึกเดียวกันเป็นเช่นไรคุณคือรักแท้คุณคือความรู้สึกคุณคือหัวใจของเขามีพลังงานไพ่ใน Queen of Pentacles การดูแลและความห่วงใยและความมีเสน่ห์ในตัวคุณเองความผูกพันและความผูกมัดกันไว้คำมั่นและคำสัญญามันเหมือนเหมือนมีเรื่องราวที่ค้างคาใจ ของเขาในตอนนี้นะ เป็นไพ่การที่ในเรื่องราวที่ค้างคาใจเขาจะกลับมาชดเชยชดใช้ในสิ่งที่ขาดหายไป ในสิ่งที่เขาจะกระทำด้วยตัวของเขาเอง เขาจะแก้ไขในสิ่งที่เขากระทำและคุณจะถามกับหัวใจ และความรักของคุณเป็นความรักและความผูกพันที่มีร่วมกันนะครับ คนที่คุ้นเคยกลับมาเป็นคนที่รู้ใจนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ